อุ้ย มองไม่ทัน <laughs> สวัสดีค่ะเจ๊ต่ายมาคลองถม ไปเดินฝั่งนู้นกันรถเยอะเชียว นี่ไงทำใหม่แคบินตัน เออซื้อไอ้นี่ดีกว่าฟิล์มแปะมือถือ มาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวกำลังไปวัดตึกกัน วัดชัยชนะสงครามค่ะ นี่ไงเจอแล้ว อ๋อนี่ไง หน้าวัดชัยชนะสงครามนะคะหรือว่าวัดตึก นี่ร้านอยู่นี่เลยตรงไป ตรงนี้เป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรคลองถม
ปอเปี๊ยะครับ
ร้านนี้แหละ เปาะเปี๊ยะสดขาหมูข้างในไส้เปาะเปี๊ยะจะเป็นขาหมูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นผักกุนเชียงแตงกวาถั่วงอก ราดน้ำนี่ก่อนแล้วก็มาราดไข่ขาหมูเต้าหู้
ร้านนี้เปิดมานานยังคะ
ตั้งแต่รุ่นนั้นมาก็
ตั้งแต่รุ่นอาม่า
ก็จะร้อยปีแล้ว
ร้อยปี ร้านนี้ร้อยปีนะคะ เดี๋ยวเรานั่งกินกันหน้าร้านมีสูตรเดียวใช่ไหมคะมีอย่างเดียว
ใช่มีอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ เป็นเตาถ่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เนี่ยเห็นถ่าน สูตรร้อยปี
ใช้แก๊สมันจะเปลือง ก็อุดไปเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะเป็นวุ้นเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพะโล้
ใช่
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเนอะ แต่ว่าเขาไม่ขายขาหมูอย่างเดียวนะคะ
ครับ เวลาคนมากินก็ไม่มีขาหมูเขาก็ไม่กินแล้ว
ทีแรกคิดว่าข้างในจะเป็นขาหมูคือขาหมูจะไว้ข้างนอก แบบนี้นะคะดู นี่ค่ะเดี๋ยวเรานั่งกินกันหน้าร้าน ต้นหอมอยู่ตรงนี้
รถหอมอยู่ข้าง
ได้มาแล้ว เอาน้ำด้วย อ๋อ
เลี้ยงเก๊กฮวยสมย่าหวาน
กระเจี๊ยบค่ะ อ๋อเป็นกระเจี๊ยบพุทราจีนใส่ย่าหวาน กินนี่แล้วก็สั่งน้ำนี่ คือได้ยินนานแล้วแหละร้านนี้แต่ว่ายังไม่เคยกิน จะมีสองราคานะคะธรรมดาห้าสิบบาทพิเศษเจ็ดสิบบาท จะมีขาหมูโปะอยู่ข้างบนมีไข่พะโล้ ก็คือข้างในอุ่ยไส้แตกข้างในจะเป็นไส้เปาะเปี๊ยะทั่วไปนะคะมีกุนเชียงแตงกวาถั่วงอกเต้าหู้ค่ะ ที่บอกว่าน้ำราดนะคะข้นมากอ่ะคล้ายๆวุ้นเลยอ่ะ เออชิมน้ำราดหน่อย แต่น้ำราดเข้มข้นมากอ่ะแต่หวานเปรี้ยวนิดนึง จะมีขาหมูให้มาอยู่ประมาณสามชิ้นชิ้นใหญ่มากชิมขาหมู นี่มีน้ำส้ม ก็ไม่นะไม่เลี่ยนนะ ขาหมูก็นุ่มแต่ไม่ใช่ถึงขั้นละลายในปากถ้าละลายในปากต้องเป็นแบบคอลลาเจนเยอะๆ ก็คือรสชาติเปาะเปี๊ยะแต่พิเศษตรงขาหมูหวานเค็มเปรี้ยวนิดนึง น้ำดีน้ำไม่ค่อยหวาน กินไข่พะโล้หน่อย อืม จากไข่พะโล้ไข่กรอบเหมือนแบบไข่พะโล้ที่เขาตุ๋นนานๆต้มนานๆอ่ะ แต่ดีเนอะคือเขาอนุรักษ์ตึกไว้ยังเป็นตึกสมัยก่อนอยู่เลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ไส้เยอะอยู่ตรงกลางไง ร้านนี้นะคะหยุดทุกวันจันทร์ของต้นเดือนเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดสี่โมงสี่โมงเย็นแต่วันอาทิตย์จะเปิดเร็วจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า แป้งปอเปี๊ยะนี่ทำเองเหรอคะหรือว่า อ๋อใช้แป้งเยอะอะแป้งปอเปี๊ยะถุงไปเลย คือหนึ่งวันขายหมดถุงนี้เลยไหมคะ
บางวันก็ดี บางวันก็เงียบ
อ๋อค่ะ เหมือนคนจะมากินเป็นช่วงๆเหมือนกันนะเมื่อกี้ช่วงเช้า ก่อนมากินถามพ่อไงว่าเคยมากินร้านนี้ไหมเพราะร้านนี้เก่าแก่ บางคนเขาบอกว่าจะเลี่ยนไงแต่เจ๊ต่ายกินว่าก็ว่าก็ไม่เลี่ยนนะก็คือรสชาติของเปาะเปี๊ยะเลยแหละอาจจะกินไม่ได้ปริมาณเยอะถ้าปริมาณเยอะอาจจะเลี่ยนได้อันนี้ไม่เลี่ยน มันต้องกินกับพริกด้วยแก้เลี่ยนพริกน้ำส้มอ่ะ เนี่ย อ๋อ เอาต้นหอมมาแค่ต้นเดียวเอง
หน้าห้อง
คือร้านต้องมีทีเด็ดไงเพราะว่าเขาขายเมนูเดียวเท่านั้นนะคะเป็นเปาะเปี๊ยะสดขาหมู ย่านนี้เขาขายอะไรขายพวกอะไรอุปกรณ์ช่างดูดิ เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละคะที่ขายเปาะเปี๊ยะ
รุ่นสามรุ่นสี่ครับ
รุ่นสามรุ่นสี่รุ่นแรกก็อากงอาม่า
อาม่า อากงอาม่า
ถามอะไรล่ะ สูตรนี่คือเป็นสูตร
สูตรอาม่าครับ
สูตรอาม่าพิเศษตรงขาหมู
เมื่อ เมื่อก่อนมันไม่มีขาหมูไง
อ๋อ
เมื่อก่อนใช้ปู แล้วก็ปูมันแพงก็เลยมาเปลี่ยนเป็นขาหมู
อ๋อเปลี่ยนมาเป็นขาหมูนานยังคะ
ใช่ นานแล้วครับ
ก็หลายสิบปี
ตั้งแต่ปูขึ้นน่ะปูขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเลยปูมันแพงไงปูว่าโลเกือบพันแล้ว
มีสาขาเปิด
ไม่มี
ไม่มีไม่มีสาขาเปิดแต่ว่าจะมีร้านที่มาขายคล้ายๆกัน
อ่า
ก็คือมีที่นี่ที่เดียวนะคะตรงข้ามหน้าวัดตึก
อ่า วัดตึกครับ
ค่ะ
ถนนมหาจักรซอยวัดเวียง
อืมค่ะ กินต่อ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะรายละเอียดจะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ สองจานค่ะ ค่ะ ค่ะ เนี่ย ราคาธรรมดาห้าสิบพิเศษเจ็ดสิบบาทค่ะ เจอแล้ว ไอศครีมเมืองไทย แต่มีหลายสาขา แล้วแต่คนรับมาเปิดใช่ไหม ใส่เครื่องได้กี่อย่างคะ
ก็สามอย่าง
สามอย่างถ้วยละเท่าไหร่คะ
ก็ยี่สิบบาท
ถ้วยละยี่สิบบาท เอาใส่เม็ดบัวมะม่วงแล้วก็ถั่วแดงค่ะกินตั้งแต่สมัยเด็กๆหูยี่สิบบาทให้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ Face shield มันใสมากจะลืมทุกทีจะกินทั้ง face shield เนี่ย <laughs> อุ้ย มองไม่ทัน <laughs> ไอศครีมกะทิ ยี่สิบ บาท ใส่เครื่องได้สามอย่าง สามลูก ไอศครีมข้น เข้มข้นมากอ่ะ รสชาติยังไม่เปลี่ยนกินตั้งแต่เด็กๆ อร่อยอ่ะ แนะนำใครมาคลองถมมากินไอติม
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ